มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น
อยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจคงรู้ดีคนหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานดูคงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน
แต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา
อยู่ต่อเลยดีไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
เอ๊ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสด
สวัสดีสวัส
สวัสดีสวัส
สวัสดี
ี
ดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสด
พอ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 เบรก
สวัสดี
ี
เบรกเบรก อ่ะแนะนำตัวกันหน่อยแล้ว
อ่าแนะนำตัวจ้ะ
ทวิงกีวิงกี
เริ่มจากคนแรก อะ <laughs> อะไร
ไม่รู้เราไม่รู้เหมือนกันน่ะ
คนแรกชื่ออะไรนะ
เราก็ไม่รู้น่ะ
พิงกี้วิงกี้
ทิงกีวิงกี
เออวิงกี้วิงกี้
อ่า อ่ะแล้วคนพูดล่ะ
เออเรา เออ ก็ เออ
อะไรชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อเราชื่อพิกซี่ กูขอชื่อ
ส่วนเราชื่อลาลา
อะไรเนี่ยพ่อ
แล้ววันนี้เราก็จะมามุดรูกลับกันเถอะ
หมดเวลาคนดี
เออแล้วสนุกแล้วสิเออแล้วสนุกแล้วสิ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
แล้วสนุกแล้วสิแล้วเจอกันใหม่นะอ๋ออ๋อ
มุดรู
แล้วมันก็จะมีเสียงพระอาทิตย์หัวเราะ
วิ่ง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 
ตอนนั้นต้องเสียงไอเลยอ่ะ
นายนายคิดเหมือนเราไม่มีหนึ่ง
แล้วคิดเหมือนนายมีสอง
ก็ แล้ว
เราอยากเป็นบีสามอ่ะ
สรุปกูคือ กูว่าตั้งแต่ บี สามขึ้นไปกลายเป็น บี เสือกแล้วแหละ
เออเอาเริ่มกิจกรรมเลยพิกซี่
โอเค พิกซี่
เออโอเคนะลาล่าพราวฟังเรานะก็ตาม ให้เออลาล่าพูดดีกว่าลาล่า
เขินชื่อใช่ไหม
ลาล่าลาล่าพูดสิ
ลาลาอ่าคือวันนี้นะครับคือเราจะมาเอ้ยเสียงแม่ง
ลาล่าเป็นผู้หญิงอะมึง
เสียงแบบว่าอ๋อคือวันนี้นะคะ <laughs> เหี้ย
เอออันนี้ก็เป็น
เสียงเสียงเออ คือวันนี้นะคะเราจะมา <laughs> พอเหอะ
เอ้
กูอายเขา
ย พอธรรมดาธรรมดา
เอาสิ
อ่าคือวันนี้นะครับเราจะมา เอ่อจัดกิจกรรมนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามเพจของเราเนี่ยนะฮะไอคลิปที่แบบกากาเกียนๆนะฮะร้องเพลงกันไปตั้งใจไม่ตั้งใจลงบ้างเนี่ยนะฮะก็
อ่า
กดดูกันติดตามกันเรื่อยมานะฮะไม่กดอะไรสักทีนะ
ใช่ ไม่ไม่คือแบบประมาณว่าคือ
เขายังทนอยู่อ่ะ
คือไม่แต่ก็คือแบบประมาณว่าทุกครั้งเออแบบเพจมันมีชีวิตชีวาไงมีคนมากดไลค์ไลค์ไลค์ในวิดีโอนั่นบ้างห้าคนหกคนเจ็ดคนแต่แบบเฮ้ยอยากรู้ว่าเฮ้ยเขาฟังเราจริงหรือเปล่า
อ่า จริงที่แบบยอดวิวเยอะๆเนี่ยมันปั่นกันเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถูกป่ะ แบบ เออฟังกันหรือเปล่า
ไป เอ็มห้าเอ็มห้าเอ็มห้าเมื่อคืนเลย
เออ
เจ็ดสิบเจ็ดเว้ยเมื่อคืนปั่นไปเจ็ดสิบเจ็ดของแก
เออแล้วทีนี้ก็ นะพอลล่านะเออพอ
ลาล่า
ลาลาลาเรา
พอพอกับลาล่าแล้วก็
เราชื่อลาลา
พิงกี้พิงกี้ก็คือก็เลยแบบเอาให้พวกเราก็เลยแบบประมาณว่าเนี่ยเราลองมา จัดกิจกรรมแบบประมาณว่าใครที่ดูคลิปนี้จริงๆใช่ไหม
ดูจนจบครับ
หนึ่งกิจ เออดูจนจบเลยนะเออกิจกรรมแรก จาก
เสียงตอนแหลเลยจะ
นึกชื่อนานเลยอยู่
พอมึงต้องเสียงน่ารักน่ารักอย่างงี้สิ
เออ เออ
พออ่า อ่าใช้เบ
โอเค พอว่าไงเนี่ยกิจกรรม
ย
เอากิจกรรมของพอนะครับคือ
เฮ้ยโพทำไมเสียงมัน
ให้ทายว่าเพลงที่ร้องที่สี่ด้านตะเกีย ว่าเป็นเสียงของใครบ้างอ่าสำหรับผู้ที่ตอบถูกทั้งสี่
ให้เรียงตามลำดับเลยใช่ไหม
เสียงของใครบ้างแล้วก็เสียงใครอยู่ท่อนไหนบ้างนะครับ
คนใช่ให้เรียงตามลำดับเลย ใช่นั่นแหละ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 คนที่ตอบถูกทั้งสี่คนจะได้รับของรางวัลออกไปนั่นก็คือบัตรเฟืองสิบใบจาก
อ่า
Gintoki นี่เอง
เออ
เอ้ย จากจากหัวขับเราเลยเหรอ
ใช่แต่หัวขับอนิเมะสุดหล่อคนนี้เลย
ไอ้ยะ
โอ้
นึกว่าสุดสวยซะอีก
อันนี้
อย่าไปว่าเขาสิเขาเป็นไอดอลของเรานะพิงทิง
ลาล่า ลาล่า
อ๋อได้เลยนะ
กี้วิงกี้
ลาล่าลาล่า แล้วส่วนกิจกรรมของเราสองคนนี่ก็อยากจะขอบคุณมากนะคนที่แบบติดตามจริงๆแบบประมาณว่าคลิกดูแบบประมาณว่าฟังฟังฟังดูอย่างนี้
อ่า
ก็ของเรากฎกติกาง่ายๆหนึ่งไลค์ <laughs> ไลค์วิดีโอนี้ใช่
ไลค์
อย่าแชร์นะอาย
ไหม อ่า
ถ้าแชร์อย่าแชร์นะ
เออ
อย่าแชร์ใครแชร์กูโกรธนะ ลาลาไม่ปลื้ม
กฎกฎกติกาคือหนึ่งครับไลค์สองห้าม
ไลค์ ไลค์เพจด้วย
นี่
แชร์ เออ
เออ
ห้ามแชร์
สาม เออสามให้เม้นคำว่า ลุ้นรับ ลุ้น
ลุ้นรับ
รับอ่า
อ่า
เลิศ
ลงในช่องคอมเมนต์
ลงในช่องคอมเมนต์อ่า
เออ
ก็สำหรับใครที่อ่าพิมพ์
พิมพ์เข้าไปเลย
อ่า เดาว่าใครเนี่ยเป็นคนร้องนะครับก็พิมพ์ชื่อคนร้องไปก่อนท่อนแรกท่อนสองท่อนสามท่อนสี่ใครเป็นคนร้องบ้างแล้วแล้วถ้าคุณ
เรียงมาเลยใช่ไหม
อ่าเรียงไปเลยแล้วก็พิมพ์เว้นวรรคอีกอันหนึ่งว่าลุ้นรับนะครับผมก็คุณสิบคนแรกเนี่ยที่คอมเมนต์ไวที่สุดสำหรับเดาชื่อคนร้องเนี่ยก็จะได้บัตรเฟืองไปส่วนไอ้ตรงส่วนลุ้นรับเนี่ยเราจะเอามาสุ่มแจกนะครับเป็นเงินรางวัลเป็นเงินปังนะฮะสุ่มแจกกี่ท่านคนเดียวพอเนาะหรือสองคนดี
ว้าว สามสาม
สามคนคนละเท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบปัง
ห้าสิบบาทโอเคเยอะมากๆเลยครับโอ้โห ทุย
คนละหนึ่งร้อยห้าสิบเคครับ
เออ
คนหนึ่งร้อยห้าสิบเคเหรอ
เออ
เอางี้กันคนละสองร้อยเคแล้วกันดีปะ
เฮ้ย โอเคคนละสองร้อยแค่สองคนพอ
อ่าคนละสองร้อยเค คนละสองร้อยเคสองคน
สอง สองพอสองพอเออจนจนเออ
สองคนเหรอ
แม่งคือตอนนี้แม่งเข้าเนื้อเข้าหนังหมดแล้วเนี่ย
สุดยอดครับสุดยอดอ่าโอเคคนละสองร้อยเคสองคนโอเคสุ่มสองคน
เออ
สามคนคนละสอง
เออ
คนละสองร้อยเอาสามคนเหรอ
อืม
โพโพเอาสองโพเอาสามคนโพโพจะจ่ายเหรอ
เราเอาสปอนเซอร์ให้หนึ่งคน
เออ
อ๋อโอเค
นะทิงกี้วิงกี้
โอเค ทิงกี้วิงกี้นะก็จะจ่ายอีกคนนึงนะครับโอเคสามคนสรุป
เอาสี่คนไปเลยคนละสองคนละสองร้อย
โอ
คนละ
จบ
เค
สองร้อยเคสี่คน
คือ
เออ
ก็ได้นะพวกเรามีสี่คนนี่
คือ ทิงกี้วิงกี้
ว่าไงจ๊ะ
พิกซี่ลาล่าพ่อ <laughs> จ่ายคนละสองร้อยนะสี่คน โอเคครับผมก็รวมมูลค่าทั้งหมดนี่ก็โอ้เกือบเป็น เอ็ม กว่าเลยนะทั้งคูปองเฟืองทั้งอะไรเงี้ยก็เยอะนะกิจกรรมนี้โอ้แจ่มเบยน่ะครับผม
เออ เฮ้ยเดี๋ยว จะถามไปซิว่าไอ้คูปองเฟืองเอาไปทำอะไรนะ
คูปองเฟืองนี่ก็สามารถนำมาแลกปังนะฮะหนึ่งใบมีมูลค่า ห้าสิบเค นะครับแล้วก็
ไอ้
หากสะสมครบทุกสีไอ้ยะ <laughs> หากสะสม
มีกี่สี
มีสี่สี
แปดพันสามร้อยสี่สิบหกสีใช่ไหม
<laughs> ไอ้บ้ารู้สึกจะมีสี่สีนะครับตามเฟืองในปังย่านะฮะก็จะมีอยู่สี่สีสี่แบบสี่ลายไอ้ยะ
อืม อืม
อ่าสะสมครบ
สี่
นะครับก็นำมาแลกถ้าครบนะก็นำมาแลก ห้าร้อยเค นะครับผม
อื
ตอนนี้ก็มีคนเกือบครบหลายคนแล้วนะ
ม
<laughs> เกือบครบใช้คำว่าเกือบครบ
แล้วใช่ครับแล้วตอนนี้ก็คิดว่าคนจ่ายตังค์ก็เริ่มร้อนก้นร้อนไปไปบ้างแล้วฮะ ประมาณว่าต้องเสียแน่แน่เลย
เรา เอ่อคือ ทิงกี้ทิงกี้พิกซี่ลาล่าโพนี่ก็คือไม่เกี่ยวช่างมันก็คือหัวขับมันจ่ายเราก็ไม่สนใจมันช่างพ่วงมัน
ช่างพองใช่ไหมเออช่างพองพองตาย
เฮ้ยอย่าไปว่าคุณหัวขับสิ
ทำไมพวกนายพูดคำหยาบกันจังเลยนะอัดคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออออกสื่อนะ เออออกสื่อนะเอออายเขาไหมอ่ะ
อายเขาไหมเนี่ย
อย่ารุมด่าฉัน
ทำไมพิกซี่เป็นคนแบบนี้เนี่ย
เออพิกซี่เธอเป็นคนอย่างเงี้ย
แต่ แต่กี้มันลาลาห้านะ
แล้วแล้วอย่าไปว่าหัวขับสิหัวขับเขาเป็นไอดอลของผมนะเป็นเป็นเป็นไอดอลของลาลา
พี่กี้วิงกี้
หัวขับเป็นคนน่ารัก
โอเคนะครับส่วนวันนี้พวกเราพิงกี้วิงกี้ลาลาพิกซี่พอ
เดี๋ยวนะ
ก็ มีกิจกรรมหลัก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเราเราต้องพิมพ์เราต้องเราต้องมีอีก step หนึ่งไม่ใช่หรอ พิกซี่
เออ
หมดเวลาสนุก
นายลืมเหรอ
ใช่
แล้วสิ
คือเราต้องมีอีก step
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
เรามีอีก
ไม่
หมดเวลาสนุกแล้ว
step หนึ่งคือว่า
เวลาสนุกแล้วชี
สิ
ให้พิมพ์ว่า
คือตะกี้
ลุ้น ลุ้นรับอ่าลุ้นรับแล้วต่อต่อจากนี้ก็คือ
บอกว่า เออตะกี้พิมพ์ว่า อันนี้แบบประมาณว่าเฮ้ยฟังจบจริงเปล่าวะเผื่อมันจบไม่จริง
เออ เออ
ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ครับหลังจากที่คำว่าลุ้นรับนะครับคุณเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนจากคำว่าลุ้นรับ
พิมพ์พิมพ์เออเปลี่ยนก็ได้ดีกว่าแก้ไขแก้ไขแก้ไขได้โอเคเปลี่ยนเลย
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นรุกรับเลย
ลุกลับเลิศ อะไรนะรุกลับเลิศเลยเหรอ
เออรุก
รุก
รุกรับเลย
โอ้โห
เออใช่
ย
และ
คือ
อย่าบอกครับว่า คำว่าเลิศตอนนี้ครับใช้รอเรือนะครับ
รอ
เอา
รุกรับ
เรือนะฮะ
เหรอเหรอเรือเหรอ
เลิศเออ
เอาเอาเปลี่ยนเปลี่ยนด่วนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกจุนโกะเปลี่ยนก่อนจุนโกะ
เออ เอา
อ่า
รุกรับ
ชื่อพา
เลิศ
เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์บอก
พิกกี้วิงกี้ลาล่าพิกซี่แล้วก็พอนะก็ ยังไงก็ เฮ้ยเอางี้ก่อน เอาอันนี้คือตามกฎกติกาเลยนะตะเกียบ step แรกคือไอ้พวกที่แม่งมันดูคลิปไม่จบจริงอ่ะแล้วแบบประมาณเฮ้ยเม้นเลยอย่างเงี้ยจำหน้าเลยจำชื่อเฟซเอาไว้เลยอ่ะ แล้วส่วนใครนะครับที่รู้นะครับที่ดูไม่ต้องบอกคนอื่นนะไม่ต้องบอกเลยนะ
ถ้าสมมุติว่าคุณบอกเนี่ยก็คือจะมีคนมาหารางวัลคุณเนี่ยเยอะนะแต่ถ้าคุณไม่บอกเนี่ยมันก็
เพราะ ถ้า เออ ก็มีคนเดียวนี่รับเลยสี่รางวัลอ่ะแปดร้อยแปดร้อยคิดดูเถอะเออแปดร้อยอ่ะ
คุณมีสิทธิ์เออ เออ เฮ้ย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 อย่าพูดอย่างนั้นดิเราไม่ให้คนเดียวเราให้หลายคน
เออเออแบบสมมุติว่ามีเท่าไหร่หารไปเลยแปด
หารไปเลยใช่ปะ
แต่คือแต่ถ้าว่ามี
เออเอาสิ
ถ้าว่ามีมากตั้งแต่สี่คนหรือมากกว่าก็คือเราจะเอาแค่สี่รางวัล
เออเอาสิ นี่นี่นี่
โอเคนะ ฮะ
ใครใครซิปไปหาจุนโกะแล้วใช่ไหมมันพิมพ์แล้วอีจุนโกะนี่ไวเนาะรู้สึกว่าอีจุนโกะจะไวมากนะเนี่ย
เออ ไว ใช่ไวมากโอเคเอางี้ส่วนคลิปนี้พวกเรานะครับพิงกี้พิงกี้ลาล่าพิกซี่พา
เฮ้ย ไอ้ไอพิกซี่ขึ้นจากหลุมกัน
อะไร
ขึ้นจากหลุมก่อนละ
แกลงหลุมไปแล้วยังไม่ถึงเวลาหมดเวลาสนุกเลยกระโดดขึ้นมา
กระโดดขึ้นมา
โอเคโอเคโอเค ต่อเวลาสนุกแล้วสิต่อ
ต่อเวลาสนุกแล้วสิเอ้ย
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวคุยไปก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวหาพระอ้าว
อ้าวกำ
เอ้านายทำไมไม่นายเป็นคนแบบเนี้ย
หาพระอาทิตย์ ทำ ทำไมทำไมพิกซี่เป็นคนอย่างนี้ล่ะ
ช่างมันอ่ะเราหมดเวลาสนุกแล้วซีกันเถอะ
นี่นี่นี่ นี่หมดเวลาสนุกแล้วสิ
เอาไปที่พระอาทิตย์นะจะมีหน้า
หมดเวลา
พระอาทิตย์
เด็ก
สนุกแล้วชีหมดเวลา
เวลา
ซิป
สนุกแล้วชี
สนุกแล้วสิ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
หมดเวลาสนุกแล้วชี
อ่ะขอ
กระโดดลงอารมณ์
ขอขยายความสำหรับเอ่อตั้งเอไอร้านที่ตั้งอยู่บนหัวหัวขับของเรานะครับคือว่า รับคนนะฮะห้าเอ้ยหน้าห้านะครับใครมาเอ่ย
User joined your channel.
ไปแล้วนะ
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 ยิ้มครับ
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
พระอาทิตย์มาแล้วไปเหอะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย